สวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน พุธ
เดมอ
ต้นเดือนตุลาเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวชะอำกันไม่ได้ไปชะอำมานานละไอ้บาร์โค้ดมันร้องอยากไปมานานละ อ่าเป็นเดือนสองเดือนแล้วเราติดฝนไงฝนมันตกทุกวันเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะ แม่ไม้รอแม่แม่ไม้แต่งตัวอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยติดเครื่องรถมาน้ำมันหมดแล้วเราแม่มาอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ถึง
โอเคไปเดี๋ยวเราไปกัน สวัสดีครับเอ่อ ตอนนี้เราพัก แวะก่อนถึงชะอำเรามาแวะนี้ก่อน สวนสัตว์อะไรอะ
ยังเป็นเด็ก
สวนสัตว์ห้วยทราย เนี่ยสวนสัตว์ห้วยทราย นี่แล้วเราก็ไปแวะซื้ออาหารสัตว์
กินทอดอ่ะ
อ่าตะกร้าละห้าสิบบาท บาร์โค้ดมองทางด้วย
นั่นไงตัวที่เพิ่งคลอด
ไปเข้าไปดูข้างในเป็นอะไรบ้างอันนี้เคยมาครั้งแรกนะ ห้ามนำสุนัขเข้าห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าภายในนะ
จะอยู่ฝั่งแป๊บนึงหยุดก่อนหยุด
โอเค นี่ก็เข้ามาก็มีกวาง
ฝั่งไหนเดี๋ยว
ด้านนู้นก็ตัวอะไรอ่ะ กวางเหมือนกัน
มันทอดดูดด้วย
กวางหุย ตัวนี้เขาสวยมากแค่ดูเขาตัวนี้ดิ
เอามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมเพิ่งให้อาหารปลา
อ่าเรามาดูว่าตรงเนี้ยมันจะมีแผนที่ให้อยู่ว่ามีอะไรทางไหนบ้าง มีนกแขกเต้านกแก้วโม่งนกขุนทองพญาไก่ดำไก่ฟ้า เนื้อทรายเก้งโอ้โหเยอะ นกโอ้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนกนะ ในด้านเนี้ยเนี่ยทางนี้เป็นไก่เป็นนก อ่ะไป ไอ้แค่โดนมดกัดไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่ามีอะไรอีก ก็จะมันกวางมันเยอะนะ อันนี้เป็นนกยูง มาเดี๋ยวเข้ามาดู
หนูกินสี
แล้ว นกเหยี่ยวเหยี่ยว
กินอะไรมันมีคู่มือดูคู่มือแบบว่าเราต้องกินอะไรอ่ะ
แต่ทำไมตัวนี้กวางเข่ามันน้อยจังอะ ดูสิ เข่าน้อยไม่กลัวกลัวพ่อเว้ย อ่าเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นให้อาหารลิงต่อเออชะนี ชะนีหน้าขาว แล้วก็ แล้วก็พวกลิงแล้วเราจะให้ยังไงมันไกลอย่างเงี้ย แล้วข้างบนก็ไม่เออให้ไม่ได้เธอ ใช่ไหมอ้วนให้ไม่ได้ลูกมันไม่ถึง
ก็โยนเลย
โยนไปมันก็ไม่ได้มันติดกรง เราก็ให้อาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทะเลต่อละ เขาเช็คอินบ่ายสองละนี่ก็จะบ่ายสองละ เขาโรงแรมบ่ายสอง ไปโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดชะอำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปห้องพักกันไปกิ้งไปแวะซื้อของกินมาเบาๆก่อน เพราะเด็กๆจะไปเล่น
เบาเบา
เด็กๆเขาจะไปเล่นสวนน้ำที่โรงแรมก่อนนะเย็นๆค่อยออกมานั่งตรงชายหาดวันนี้เป็นวันพุธจะไม่มีที่นั่งนะครับจะเป็น free day ให้นั่งสบายๆนะเพราะมากันแบบนี้ดีกว่าที่นั่งที่นั่งด้วยนะโล่งๆเลย มาปีที่แล้วหาดทรายยาวกว่านี้อีกทะเลกินหาดทรายไปหมดเลยเนี่ยไม่มี
เลยแล้วอ่ะ
ไหนเลยแล้วเหรอ
เนี่ยเลยไปแล้ว
โอเคโอเคกลับมาตรงนี้ มาถึงแล้วนะครับ โรงแรมที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้เรามารอบที่สาม ที่เดิม ที่เรามาเรื่องนี้มีทัวร์มาลงด้วย เห็นไหม ใช่ นี่รอบที่สาม
อันนี้กระเป๋าหนู
นี่ ใช่อ่ะไปแล้วก็เข้ามาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับ ห้องเดิมเนี่ยเราได้ห้องเดิมคราวที่แล้วเนี่ยเด็กๆเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเตรียมไปเล่นน้ำแล้วนะครับกินไอติมกันอยู่ไปเดี๋ยวสระว่ายน้ำตอนเย็นค่อยไปเล่นชายหาด เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเล่นสระน้ำที่เดิม พอแบงค์มาเล่นนะเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศหนาวแล้วหนาวแน่ๆเลยเนี่ยน้ำเย็นเจี๊ยบอ่ะ <laughs> โอเค เด็กๆก็ลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ น้ำหนาวไหม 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 บอกแล้วน้ำเย็นเจี๊ยบ โอ้โหอ่ะเธอ ใช่ไหม
ไม่ต้องใส่แล้วมั้งไม่มีใครอ่ะ
ฮะ เออ
แล้วหนูจะว่ายไปหาพ่อนะ
ก็ไม่เต่านะ
ถูกอ่ะ
เนาะ
นี่เป็นสไลเดอร์ข้างบน ตรงนี้
ถูกแล้ว
อ่ะตอนนี้เด็กๆไปขึ้นข้างบนละ เดี๋ยวที่ใครจะลงมาก่อน อ่าไปครับรอบสุดท้ายแล้ว ฝนฝนมามืดเลย เหมือนเดิมปีที่แล้วก็ฝนตกที่นี่ ในกลางคืนไม่ได้ออกไปนั่งเพราะฝนตกนี่ห้าโมงตรงนะ ห้าโมงตรงฝนมามืดตึ๊ดเลยครับดู ไม่เหลืออะไรแล้วครับดู มืดตึ๊ด อดเล่นแน่ๆเลยฝนมามืดเลย <laughs> นี่ดูครับ รอบสุดท้าย
พอยัง หนาววะเนี่ยหนาวเนี่ย
ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับ เช้าแล้วพอดีเมื่อเช้าไปกินบุฟเฟ่มาก็รีบถ่าย วันนี้ก็กลับมาถึงตัวเมืองเพชรบุรีแล้ว มากินร้านดัง ร้านดังตรงวัดวัดอะไรนะ วัดอะไรสักอย่างวัด ร้านนี้ต้องรีบกินรีบไปแล้วเขาจะมีป้ายบอกว่ากรุณางดเล่นโทรศัพท์ขณะรับประทานอาหารด้วย เพราะว่าโต๊ะเขาน้อยแล้วคนเยอะมาก ลืมถ่ายนะเขาใช้ถั่วงอกแบบ แบบเนี้ย ถั่วงอกที่งอกมาหน่อยเดียวอะ ดูดิ อร่อยมาก